Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast เปิดศึกประชาธิปัตย์ยัน ลบโพสต์ก็ไม่มีผล เอ๋ปารีณาท้า ขู่จัง แต่ยังไม่เคยถูกดำเนินคดี โดนแน่ โฆษกประชาธิปัตย์ยัน แม้ลบโพสต์ก็ไม่มีผล เพราะความผิดสำเร็จแล้ว ทั้งอาญาและกฎหมายเลือกตั้ง เผยสัปดาห์หน้าประชุมคณะกรรมการกฎหมาย ปารีณาแถ บอกโพสต์ เฟซบุ๊ก ไม่มีคำว่าซื้อเสียง แต่หมายถึงการซื้อใจ เย้ยราเมศใช้กฎหมายขู่หลายครั้ง แต่ยังไม่เคยถูกดำเนินคดี ยันแสดงความยินดีจากใจนายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประสานงานส่วนกลาง กล่าวถึงกรณีนางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความกล่าวหาว่าพรรคประชาธิปัตย์ซื้อเสียง ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บ่อยครั้งที่คนของพรรคพลังประชารัฐ กล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอด แต่ครั้งนี้ร้ายแรงเกินกว่าที่จะรับได้ เพราะกล่าวหาว่าพรรคซื้อเสียง นายราเมศกล่าวต่อว่าการใส่ร้ายโจมตีเช่นนี้ถ้าไม่ดำเนินคดีก็จะเกิดความเสียหายดังนั้นคณะกรรมการกฎหมายพรรคจึงได้ประชุมและรวบรวมข้อเท็จจริงทั้งหมดเพื่อดำเนินการตามกระบวนการกฎหมายต่อไป พรรคร่วมรัฐบาลคำนี้ดูเหมือนว่าแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลคือพรรคพลังประชารัฐคิดว่าให้คนในพรรคมากระทำการกล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์อย่างไรก็ได้ซึ่งไม่ถูกหลักการทำงานร่วมกันควรคำนึงถึงหลักผิดชอบชั่วดีบ้างพรรคมีศักดิ์ศรีโดยส่วนตัวผมพรรคประชาธิปัตย์สำคัญกว่าคำว่าพรรคร่วมรัฐบาลและคำว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้อยู่เหนือหลักความรู้ผิดชอบชั่วดีจะให้มายอมรับในสิ่งที่ไม่ถูกต้องคงไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์ นายราเมศกล่าวต่อว่าแม้นางสาวปารีณาจะมีการลบโพสต์ดังกล่าวไปแล้วก็คงไม่มีผลเพราะความเสียหายเกิดขึ้นแล้วความผิดสำเร็จทั้งในความผิดตามกฎหมายอาญาและกฎหมายเลือกตั้งซึ่งคณะกรรมการกฎหมายพรรคจะมีการเรียกประชุมในสัปดาห์หน้าเพื่อพิจารณาเรื่องดังกล่าว ขณะที่นางสาวปารีณาชี้แจงต่อกรณีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวที่ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งสงขลาและชุมพรเพราะซื้อเก่งกว่าจนนายราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะทีมกฎหมายของพรรคจะมีการฟ้องร้องเอาผิดโดยนางสาวปารีณาระบุว่า การที่ตนได้โพสต์ว่าซื้อเก่งกว่าจริงไม่ได้หมายถึงการซื้อเสียงและไม่ได้มีประโยคใดเขียนว่าซื้อเสียงการที่โพสต์ไปนั้นเป็นการชื่นชมประชาธิปัตย์ว่าซื้อใจประชาชนเก่งกว่าพลังประชารัฐเท่านั้นการจะซื้อใจคนได้ต้องประกอบด้วยความดีและต่างๆไม่ใช่เงินทองเมื่อเห็นว่านายราเมศออกมาตีโพยตีพายเรื่องซื้อเสียงตนจึงลบโพสต์และเขียนใหม่ชัดๆเลยว่าแสดงความยินดีด้วย ส่วนเรื่องที่นายราเมศจะดำเนินคดีนั้นนางสาวปารีณาระบุว่านายราเมศเป็นนักกฎหมายและมักใช้กฎหมายข่มขู่ตนเองในลักษณะแบบนี้หลายครั้งแต่จนปัจจุบันที่เคยพูดว่าจะดำเนินคดีในอดีตทั้งหมดยังคงไม่มีการดำเนินคดีพร้อมขอให้สื่อมวลชนจบเรื่องดังกล่าวได้แล้วเพราะเลือกตั้งจบแล้ววันนี้ต้องเดินหน้ากันต่อได้แล้วนางสาวปารีณายังฝากถึงพรรคประชาธิปัตย์ขอให้มองและคิดบวกเพราะพี่น้องชาวภาคใต้รู้กันว่าประชาธิปัตย์สงขลาชุมพรไม่ได้ซื้อเสียงพร้อมย้ำว่าแสดงความยินดีกับประชาธิปัตย์ที่ชนะการเลือกตั้งสงขลาชุมพรจากใจ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ